สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพ้อกันกับครูอุ้มมุมสบายอยู่ง่ายกินง่ายสบายพุงครับผมนะครับมื้อนี้ครูอุ้มได้นี่นะครับก้อยหอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลยครับนี่ มีทั้งผักกาดนะครับผักโหระพานะครับ มะแข้งแตงกวาถั่วฝักยาวครับพี่น้องมามากินข้าวแลงนำครูอุ้มแซ่บๆนำกันครับ จวดได้ครับพี่น้อง หอยเชอรี่สีทองครับมื้อนี้ เบ้ย สมคำล่ำลือครับแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม เลี้ยงเองกินเองครับ ครูริวอยากกินน้ำครับ ตักทีเดียวแปลนกล้องเตือนเลย เบิดแล้วบัดเนี่ย เป็นไงครับแซ่บบ่สมคำล่ำลือ มื้อนี้ ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้อง นะครับโอ้หัวใหญ่ๆ ครับ สุดยอดพี่น้อง อืม มันสิพลอยกว่า หอยเชอรี่ พันธุ์บ้านเราธรรมดานะครับ มันสิเหนียวกว่าจักหน่อย อืม อืม ก้อยได้ซดน้ำพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลยครับ อืม ผักกับปลอดสารครับ เบิ่งหม้องใดวะติ ใบ ใบมีแต่แมงจ๋อครับ บักแข้งก็อยู่ ข้างรั้วข้างสวน คือเก่า อืม เลี้ยงง่ายเด้พี่น้อง หอยอันนี้ อืม อืม หลายคนอาจสิเลี้ยงไว้ถ้าขายเลยพี่น้องครูอุ้มเนี่ย กะว่าสิขายกันแหละครับ แต่ว่า ขายบ่เป็นกินอย่างเดียวครับ เพิ่นว่า เลี้ยงเองบ่ต้องเอา เอาหัวเอาตามันออกนะครับ ครูอุ้มบ่กล้าพี่น้อง อืม อืม บ่มีความคาวบักหอยเลยเด้อพี่น้อง แซ่บครับ พอ กินกับ ผักสดๆสุดยอด อืม แต่กี้ครูอุ้มบ่แม่นคนมักกินผัก บัดนี้เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้บ่าวเฒ่าแหน่ ของครูโน้ตแหน่นะครับ คลิปกินเพิ่นพา กินผักก็กินได้นำเพิ่นเด้อพี่น้องบัดนี้ ไว้แต่ผักอันหนึ่งที่กินบ่ได้ ก็คือบักมะระพี่น้อง เคย เคยพยายามสิกินอยู่ครับ กินแล้วเสียรสชาติ ขม ขมจนบ่อยากกินข้าวครับ แต่บักแข้งพอ พอกินได้อยู่ครับ มันก็แซ่บอยู่ ผู้เพิ่นกินได้ก็เป็นความสามารถของเพิ่นเนาะครับ เจ้าของกินบ่ได้ สุดท้ายคำใหญ่ๆพี่น้อง มันเต็ม ช้อนรสนะครับ คำสุดท้ายเพื่อพี่พี่น้องครับ คำสุดท้าย เพื่อ พ่อแม่พี่น้องกินนำกันนะครับเด้อ อืม บะ เข้าท่าพี่น้องแซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินก็ หามากินลองเบิ่งครับหอยเชอรี่สีทอง กรอบ บ่เหนียวครับ เดี๋ยวมื้อหลังครูอุ้มสิเอา เสียบไม้ย่างคือปลาหมึกครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง คันมักก็กดไลค์ได้พี่น้องถูกใจกดแชร์ กดติดตามกด subscribe จะได้เบิ่งกันกินข้าวดู๋ๆครับ คุ้มกะ หัดเฮ็ดหัดกินไปครับ เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บก็ขอโทษขออภัย จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ
Motion Elements.